คำทำนายดวงรายเดือนสำหรับเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับภาพรวมดวงชะตา ในสามดวงนักษัตรด้วยกัน คือผู้ที่เกิดปีเถาะ ปีมะโรง และปีมะเส็ง สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับดวงรายเดือน สิบสอง นักษัตร ประจำเดือนกรกฎาคม เป็นคำทำนายสำหรับดวงปีเกิดหรือปีนักษัตร ครบทั้ง สิบสอง นักษัตร โดยแบ่งออกเป็น สาม นักษัตรต่อคลิป รวมทั้งหมด สี่ คลิปด้วยกันครับ ใครเกิดปีอะไร ก็เลือกดูตามปีเกิดของตัวเองได้เลยครับ คำทำนายดวงนักษัตร ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในผู้ที่เกิดปีเถาะ ดวงการเงินประจำเดือนนี้ ต้องบอกก่อนว่าดวงการเงินเป็นดวงที่โดดเด่นและดีมากทีเดียวครับ ดีในที่นี้ก็หมายถึง มันมีเกณฑ์จะมีเงินมีทองเข้ามาเยอะขึ้นครับ มาจากหลากหลายแหล่ง อย่างมาจากการกระทำของคุณเองในช่วงที่ผ่านมา อย่างการไปลงทุน ไปทำงานเสริม รับงานพิเศษ เป็นเงินที่ได้จากการกระทำ เป็นผลกำไร เป็นค่าตอบแทนต่างๆ ส่วนอีกแหล่งหนึ่งจะมาจากโชค ที่อยู่ดีๆก็ได้เงิน หรืออย่างน้อยก็ลงทุนลงแรงน้อย แต่ได้เงินเยอะ ก็แล้วแต่ว่าดวงใครจะเจอรูปแบบไหนนะครับ แต่ด้านนี้ก็หวังได้มากทีเดียวในช่วงเดือนนี้ครับ เรื่องโชคลาภ ลาภลอย เสี่ยงโชค มันมีโอกาสเกิดขึ้น และคุณก็มีโอกาสได้เงินจากช่องทางนี้สูงทีเดียวครับ และข่าวดีที่จะบอกต่อจากนี้ ก็คือเงินทองที่จะเข้ามา มันมีโอกาสจะเข้ามาแบบสองเด้ง คือได้แล้วได้อีก ไม่ใช่แค่ได้ครั้งเดียวจบ แต่มันจะมีรอบสองเติมเข้ามาอีก จะเรียกว่ามีโชคแบบเบิ้ลสองก็ได้ครับ หรือว่าโชคสองต่อ อย่างคุณอาจจะได้เงินจากทางหนึ่ง และก็ยังได้รับทรัพย์อีกช่องทางหนึ่ง อะไรแบบนี้ครับ เดือนนี้มันมีโอกาสจะเกิดขึ้น ก็เตรียมตัวรับเงิน รับทรัพย์กันได้เลยครับ มีโอกาสแน่นอน ส่วนเรื่องรายรับรายจ่าย ระยะนี้จะหมุนเงินใช้จ่ายได้คล่องตัวดีขึ้น มีเงินเข้ามาอยู่ตลอด ถึงแม้จะมีรายจ่ายเยอะก็ตาม แต่ว่าไม่เป็นภาระหนัก ซึ่งรายได้ที่จะเข้ามาในเดือนนี้ มันจะมีแนวโน้มเยอะขึ้นครับ ได้มาจากหลายแหล่งอย่างที่บอก ช่วยให้หมุนเงินได้คล่องตัวดีขึ้น และก็ยังมีโอกาสได้หมุนเงินก้อนใหญ่ๆด้วยในบางขณะครับ อย่างไรก็ตาม ถ้าได้เงินแล้ว ก็ควรจัดสรรปันส่วนเรื่องเงินให้ดีๆครับ แบ่งเก็บแบ่งใช้ แบ่งลงทุน สำรองไว้ยามฉุกเฉิน ไม่ว่าจะได้เงินมากหรือน้อย ก็ควรจะต้องวางแผนจัดสรรเงินให้ดีอยู่เสมอครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราใช้จ่ายอะไรไปเท่าไหร่ อะไรจำเป็นไม่จำเป็น ได้ใช้จ่ายอย่างคุ้มค่าที่สุด เพื่ออนาคต ฐานะการเงิน จะได้มั่นคงไม่เดือดร้อนครับ เพราะต่อให้เศรษฐกิจจะย่ำแย่แค่ไหน ถ้าเรามีเงินเก็บอยู่บ้าง มันก็ไม่ลำบากมากนะครับ ก็แนะนำครับ เก็บก่อนใช้ทุกครั้ง เพื่ออนาคตทางการเงินจะได้มั่นคงขึ้นครับ ต่อมาเรามาดูดวงการงานกันต่อครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าให้เรามาระวังเรื่องปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงาน ที่อาจจะมีเหตุให้เกิดการปรับเปลี่ยนกระทันหัน แบบตัวเองก็ไม่ทันได้ตั้งตัวมาก่อน ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ที่มันมีผลต่อหน้าที่การงาน ธุรกิจการค้า โดยเฉพาะสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ผิดกฎเกณฑ์ กฎระเบียบแบบแผน หรือว่าผิดกฎหมาย ถ้าใครกำลังทำอยู่ ก็ให้หาจังหวะเลิกซะนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนกัน เพราะระยะนี้ค่อนข้างเสี่ยงเอามากๆ เสี่ยงจะถูกจับได้ ความแตก ไม่เป็นอย่างที่เคยเป็นมา อาจจะมีเหตุมาทำให้เรื่องมันใหญ่โต มันบานปลาย ซึ่งจะมากจะน้อย หรือว่าเรื่องจะเล็กจะใหญ่ มันก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนครับ แต่ระยะนี้มันจะมีผลกระทบกับดวงชะตาไม่มากก็น้อย จึงต้องระวังให้มากครับ ส่วนคนที่ทำทุกอย่างถูกต้อง ตามกฎเกณฑ์ ตามกฎระเบียบ ก็ไม่มีอะไรต้องกลัวครับ ปัญหาที่ว่ามันอาจจะไม่มีผลกระทบกับคุณเลย แต่เรื่องการเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน ก็ยังมีผลกับคุณในด้านอื่นแทนครับ อย่างเช่นว่าจะมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างการทำงานในบริษัท คุณอาจจะเป็นหนึ่งที่โดนโยกย้าย เปลี่ยนแปลง ไปรับหน้าที่ใหม่ๆ เปลี่ยนลักษณะการทำงานไปจากเดิม อย่างบางคนทำงานนั่งโต๊ะตลอดเวลา วันๆแทบไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหน แต่อยู่ดีๆ หัวหน้ามอบหมายงานใหม่ให้ มอบนโยบายใหม่ให้ ให้คุณต้องไปติดต่อผู้คนเยอะขึ้น เป็นงานที่ต้องเคลื่อนที่เดินทางบ่อยๆ ลักษณะหรือว่ารูปแบบงานเปลี่ยนไปจากเดิม หรือในทางกลับกัน คุณเคยเป็นเซลล์วิ่งหาลูกค้าทั้งวัน ก็จะได้ปรับเปลี่ยนให้มานั่งอยู่ในออฟฟิศมากขึ้น โดยการติดต่อผ่านช่องทางอื่นๆแทน หรือว่าข่าวดีหน่อย คุณได้โปรโมทเลื่อนขั้นไปเป็นผู้บริหาร จึงไม่ต้องไปวิ่งหาลูกค้าเยอะอีก ก็เป็นลักษณะที่งานจะเกิดการปรับเปลี่ยนไปจากเดิม อย่างกระทันหันรวดเร็ว คนที่ทำตามกฎเกณฑ์ ก็ดูจะไม่ค่อยน่าห่วงอะไรครับ เพราะเป็นไปในทางที่ดีมากกว่า แต่คนที่ทำไม่ถูกต้อง ผิดกฎเกณฑ์ กฎระเบียบ อันนี้น่าห่วงครับ ควรหาจังหวะกลับตัวโดยเร็ว ก่อนที่ความเดือดร้อนจะมาถึงตัว อย่างไม่ทันได้ตั้งรับมาก่อน ก็ฝากเตือนกันไว้ครับ เพราะดวงการงานเดือนนี้ ดวงมันเดินไม่ปกติ มันไม่นิ่ง แถมยังมีเหตุให้น่าหวาดเสียวเกิดขึ้นอีกด้วย ก็พึงระวังให้มากในระยะนี้ครับ ก่อนจากกันผมมีเคล็ดลับเสริมดวงประจำเดือนมาฝากกันครับ ระยะนี้ดวงการเงินดี โชคลาภก็ดีเด่น แต่ดวงมันยังมีโอกาสเสียเงินก้อนได้บ่อยๆ หรือบางคนเงินรั่วไหลออกไปทางไหนบ้างก็ยังไม่รู้ นอกจากการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายแล้ว มันยังมีวิธีเสริมดวงที่ช่วยในด้านความรู้สึกกำลังใจที่ได้ผลดีทีเดียวครับ ซึ่งนั่นก็คือการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใหม่ ก็ลองสำรวจดูครับว่ากระเป๋าตังค์ใครขาด มีรู แบบนี้ไม่ดีครับ เชื่อกันว่าเงินทองจะรั่วไหลอยู่ตลอดเวลา เก็บเงินไม่อยู่ พอมีเงินเข้ากระเป๋าเมื่อไหร่ จะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายออกไปทันที ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง และเพื่อเป็นการแก้เคล็ดเรื่องนี้ ก็ควรเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใบใหม่ครับ ที่ขาดก็ให้ทิ้งไป อย่าไปเสียดายมัน หรือใครจะเก็บขึ้นหิ้งไว้ดูเป็นที่ระลึก ก็ไม่ผิดอะไรครับ แค่ห้ามเอาออกมาใช้ก็พอ เพราะกระเป๋าสตางค์ที่ไม่ขาด ไม่มีรู จะช่วยให้เก็บเงินเก็บทองได้ดีขึ้น เงินเข้ามาแล้วก็จะอยู่กับเรานานขึ้น ไม่ค่อยมีเรื่องใช้จ่ายอะไรมากเหมือนแต่ก่อน ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ เพราะเรื่องเงินเรื่องใหญ่ต้องใส่ใจให้มากๆในทุกๆเรื่องครับ คำทำนายดวงนักษัตรประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในผู้ที่เกิดปีมะโรง เรามาดูดวงการเงินกันก่อนเลยครับ ดวงการเงินระยะนี้ต้องบอกว่ามันมีทั้งดีและเสียครับ พูดเหมือนเล่นการพนันเลยนะครับ แต่มันเป็นลักษณะนี้จริงๆ คือเมื่อเราได้เงินมา หรือมีเงินเข้ามา มันมักจะต้องเสียออกไปแบบไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง มีเหตุให้ต้องเสียเงินอยู่ตลอด เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ มีแต่รายจ่ายเรื่องเสียเงินตลอด ระยะนี้ก็ต้องระวังเกณฑ์ชะตาเสียเงินเอาไว้ด้วยนะครับ ส่วนในด้านดีเดือนนี้ก็มีนะครับ เพราะอย่างที่บอกว่าดวงมันมีได้มีเสีย ในส่วนที่ได้มันจะได้เยอะกว่าปกติครับ เพราะจะมีเงินเข้ามาหลายทางจากหลายแหล่ง ทั้งจากที่คุณไปลงทุนลงแรงไว้ก่อนหน้านี้ ก็เป็นเงินที่มาจากผลพวงของการกระทำครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือได้แบบไม่ต้องออกแรงเยอะ หรือไม่ต้องออกแรงเลยก็มี อย่างเรื่องเสี่ยงโชค ได้เงินจากลาภลอย ถูกรางวัล เดือนนี้คุณมีโอกาสเช่นกันครับ หรือมีคนเอาเงินมาให้ โดยการไหว้วาน ให้คุณไปทำอะไรบางอย่าง เป็นการตอบแทน หรืออาจจะมีคนมาจ้างเป็นจ็อบๆ โดยที่ไม่ต้องออกแรงเยอะ ก็ได้เงินแบบง่ายๆ มันก็จะเป็นได้สองลักษณะที่ว่าครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็จะส่งผลให้ในเดือนนี้ จะมีรายรับเพิ่มขึ้น หมุนเงินได้คล่องตัว หาเงินใช้จ่ายคล่อง แต่ระวังจะจ่ายเพลิน จนไม่เหลือเก็บไว้ใช้ในวันข้างหน้านะครับ ส่วนทางด้านดวงการงานประจำเดือนนี้ ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าเป็นเดือนที่จะต้องอาศัยความอดทนอย่างมากในการทำงาน เพราะว่าอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามารุมเร้า ทั้งปัญหาเรื่องงาน ปัญหาเรื่องคน ที่บางอย่างก็เกิดขึ้นมานานแล้ว แต่ก็ยังไม่ดีขึ้น แถมยังจะหนักกว่าเดิม อีกทั้งงานก็จะเยอะขึ้นด้วย แทบไม่ค่อยมีเวลาได้ไปทำอย่างอื่น ลำพังทำงานก็หมดวันแล้ว แถมวันหยุดบางคนก็ไม่ได้พัก ต้องมาทำงาน ระยะนี้ก็ต้องอดทนทั้งปัญหาเรื่องงานหนัก และปัญหาเรื่องคนครับ จึงต้องอาศัยความใจเย็นให้มากๆ ในการทำงานระยะนี้ครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้เจอเรื่องหนักๆอะไรที่ว่านะครับ หรือว่าบางคนก็อาจจะเจอหนักกว่านั้น แต่ก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคนครับ และอีกอย่างที่จะบอกก็คือ อะไรที่หวังไว้ในเรื่องงาน มันอาจจะไม่เป็นไปตามแผน หรือเกิดความล่าช้าเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนด อย่างบางคนไปสมัครงาน รอผลสัมภาษณ์ หรือว่ารอเรียกทำงาน อาจจะต้องรอนานกว่าจะมีข่าวคราว ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็คงต้องมองหาแผนสำรองเผื่อเอาไว้บ้างนะครับ เผื่อว่ายังไม่ได้งานทำแล้วจะทำอะไรต่อไป ระยะนี้ควรหาทางหนีทีไล่ไว้หลายๆทางครับ จะปลอดภัยกว่า เผื่อเอาไว้หลายๆทางครับ เพราะไม่แน่ว่ามันอาจจะเกิดอะไรขึ้นอีกบ้างต่อจากนี้ ส่วนคนทำธุรกิจการค้า อาจจะเจอปัญหาเรื่องสินค้า ผิดขนาด ผิดสเปค ขนส่งล่าช้า ผิดพลาดคลาดเคลื่อนกันไปหมด ก็ต้องตั้งสติให้ดีครับ อดทนให้มากๆ จึงจะผ่านเดือนนี้ไปได้ด้วยดีครับ สรุปง่ายๆว่า ดวงการงานเดือนนี้ มันจะมีสิ่งต่างๆ มาทำให้เกิดความวุ่นวาย ผิดพลาดเกิดขึ้น การทำงานไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ จึงต้องอาศัยความอดทนให้มากขึ้นครับ จัดการปัญหาอย่างมีสติ รอบคอบ แล้วก็จะผ่านไปได้ด้วยดีครับ ก่อนจากกันเรามาดูเคล็ดลับเสริมดวงประจำเดือนนี้กันครับ จากภาพรวมดวงทั่วไป จะเห็นว่าเดือนนี้ ดวงยังไม่ค่อยอยู่ในจุดที่ดีมากเท่าไหร่ครับ มันมีดีและก็ไม่ดีปะปนกันไป และเพื่อเป็นการเสริมดวงให้ดียิ่งขึ้น เรื่องที่ไม่ดีจะได้ลดน้อยลง หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ ในบางดวงชะตา ซึ่งเดือนนี้ก็แนะนำให้เสริมดวงด้วยการถือศีลกินผัก งดเว้นทานเนื้อสัตว์ไปสักเจ็ดวันครับ เพื่อเป็นการสร้างกุศล เป็นการให้ทานชีวิต ซึ่งอานิสงส์ผลบุญก็จะช่วยลดผลของกรรมเก่า รวมถึงเจ้ากรรมนายเวรที่มาเล่นงานขัดขวาง เพื่อให้ต้องเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆนานา ระยะนี้ก็ให้หมั่นเร่งสร้างบุญสร้างกุศลให้มากๆครับ ชีวิตจะได้ดำเนินไปอย่างราบรื่นขึ้น จากเรื่องร้ายๆก็จะได้กลายเป็นดี ใครที่เจอปัญหาเจออุปสรรค เจอทางตัน ก็จะพบทางสว่าง มีคนมาช่วยเหลือมาอุปถัมภ์ ทำให้กิจการงานเจริญก้าวหน้า เงินทองก็จะไหลมาเทมามากขึ้นครับ คำทำนายดวงนักษัตรประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในผู้ที่เกิดปีมะเส็ง เริ่มจากดวงการเงินกันก่อนครับ ซึ่งใน หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ ดวงการเงินค่อนข้างโชคดีทีเดียวครับ หรือจะเรียกง่ายๆว่ามีโชคเรื่องเงินดีเป็นพิเศษครับ โชคดียังไงบ้าง อย่างแรกเลยก็คือ ระยะนี้จะหาเงินหาทองได้คล่องขึ้น มีเงินเข้ามาเพิ่มขึ้นกว่าเดิม มาจากหลากหลายแหล่งที่มา ทั้งจากช่องทางหลัก และช่องทางการลงทุนเพิ่มเติม หรือการขายทรัพย์สินบางอย่างออกไป เพื่อได้เป็นเงินก้อนกลับมา อย่างบางคนไปขายทองทำกำไร ขายที่ขายทาง ขายรถยนต์ หรือขายของส่วนตัว ได้เป็นเงินก้อน รวมๆแล้วก็จะทำให้ได้เงินเยอะขึ้นในเดือนนี้ครับ และโชคดีด้านการเงินต่อมา ก็คือทำอะไรก็ได้เงินดี หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง คนทำมาค้าขายจะมีไอเดียใหม่ๆ หาสินค้ามาขายที่ตลาด มันเกิดฟลุก ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ลูกค้าติด รายได้ก้าวกระโดด เป็นความโชคดีที่มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นกับเรื่องการค้าการขายในช่วงระยะนี้ครับ และความโชคดีเรื่องสุดท้ายก็จะหนีไม่พ้นเรื่องโชคลาภอีกเช่นกันครับ เพราะเป็นระยะที่ดวงโชคลาภยังสัมพันธ์กันดีกับดวงการเงิน ก็เรียกว่าเข้ากันได้ดีลงตัว ส่งเสริมให้ดวงด้านนี้โดดเด่นขึ้นมา มีผลทำให้การเสี่ยงโชค เสี่ยงดวง หรือว่าลาภลอย จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคนดีในระยะนี้ครับ บางคนก็มาแจ้งข่าวให้ผมทราบว่าถูกรางวัลมาสองงวดติด อันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ สำหรับคนที่มีโชค ส่วนใครที่ยังไม่มีใน หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ ดวงหนุนนำแล้ว ก็ขอให้ได้โชคได้ลาภสมหวังดังใจกันทุกคนครับ สรุปว่าดวงการเงินในระยะ หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ จะดูดีขึ้น มีเงินมีทองไหลมาเทมามากขึ้น หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ทำมาค้าขึ้น เห็นกำไร เห็นผลตอบแทน แถมยังมีดวงโชคลาภเข้ามาเสริมอีกด้วย ก็บอกเลยว่าเดือนนี้รับรองปังแน่นอนครับ ต่อมาเรามาดูดวงการงานกันบ้างครับ เดือนนี้ทางด้านการทำงานก็ต้องระวังเรื่องความสัมพันธ์กับผู้หลักผู้ใหญ่ หัวหน้าเจ้านายกันไว้บ้างนะครับ มันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความขัดแย้ง การทำงานที่เข้ากันไม่ได้ เจ้านายไม่สนับสนุน หรือจะตีความอีกอย่าง อาจจะมีความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาว อันนี้ก็ต้องระวังครับ เรื่องมันอาจจะแดงขึ้นมา อะไรที่มันไม่ถูกต้อง ระยะนี้มันมักจะเริ่มมีปัญหาเกิดขึ้นมาครับ เดือนนี้ก็ต้องเตือนกันเป็นพิเศษหน่อยครับ ในเรื่องของความขัดแย้งกับคนในที่ทำงาน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่แก่กว่าครับ หรือคนที่มีอำนาจมากกว่า ถ้าเกิดเราไปมีปัญหากับคนเหล่านี้ เราเองนี่แหละครับ ที่จะเสียเปรียบเขาทุกประตู ก็ต้องระวังให้มากครับ แต่ถ้ามองในเรื่องค่าตอบแทน ผลงาน ผลของการทำงานต่างๆ เรื่องนี้ก็ยังน่ายินดีครับ เพราะทำอะไรก็จะได้กลับมาอย่างคุ้มค่า หายเหนื่อย โดยเฉพาะในด้านของรายได้ เงินทอง ผลกำไร จะมีกลับมาคุ้มค่าทีเดียวครับ ส่วนทางด้านคนทำธุรกิจ ทำการค้า ถ้าเป็นธุรกิจครอบครัว หรือว่าเครือญาติ ระยะนี้ก็ต้องระวังเรื่องความขัดแย้งเช่นกันครับ โดยเฉพาะกับคนที่แก่กว่า คนอายุมากกว่า ใครที่ทำงานกับครอบครัว ระยะนี้ต้องระวังให้มากขึ้นครับ เพราะมันอาจจะมีเหตุการณ์ทำให้มีข้อขัดแย้ง ทะเลาะถกเถียงกัน กระทบกระทั่งกันในการทำงาน จึงอยากฝากว่าระยะนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็ต้องอาศัยความอดทน อดกลั้น ใจเย็นให้มากๆขึ้นครับ เพราะมันอาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นบ่อยๆ แต่ถ้าใช้เหตุผลพูดคุยตกลงกันด้วยดี ก็ไม่มีปัญหาบานปลายครับ ส่วนคนทำอาชีพอิสระ ช่วงนี้รับงานก็ต้องระวังครับ ระวังลูกค้าแคนเซิลงานกระทันหัน เสียทั้งเวลา เสียอารมณ์ จะรับงานช่วงนี้ก็ต้องตรวจดูให้ดีๆครับ อย่ารีบรับโดยไม่ดูให้ถ้วนถี่ เพราะคุณอาจจะต้องทำงานฟรี ซึ่งก็ไม่เป็นผลดีแน่นอนครับ สรุปแล้วเรื่องการงานระยะนี้จำเป็นต้องใช้ความอดทน ใจเย็น มีเหตุผล และรอบคอบให้มากเป็นสองเท่าครับ ให้ระวังเหตุการณ์บางอย่างที่จะทำให้การงานเกิดมีปัญหาขึ้น ส่วนใหญ่ก็จะมาจากคนอื่นครับ ไม่ใช่ว่าตัวเราทำงานไม่ดี แต่เป็นคนอื่น คนรอบตัวที่มาทำให้มีปัญหาในการทำงานเกิดขึ้นครับ โดยเฉพาะให้ระวังคนที่แก่กว่า อาวุโสกว่า หรือว่ามีอำนาจมากกว่า คนพวกนี้ถ้าเราไปงัดข้อด้วยก็จะยากครับ แนะนำให้ใช้เหตุผล ประนีประนอม จะได้ไม่เกิดปัญหาบานปลายขึ้น จนแก้ไขได้ยากครับ ก็ฝากเตือนกันไว้ในช่วงระยะนี้ครับ ก่อนจากกันในคลิปนี้เรามาดูเคล็ดลับเสริมดวงกันครับ ซึ่งจริงๆแล้วดวงการเงินกับโชคลาภผมมองว่าไม่มีอะไรน่าห่วงครับ มาอยู่ในจุดที่ดีแล้ว ได้มาตรฐานความดีเด่น อยู่ในช่วงขาขึ้น เป็นไปในทางก้าวหน้า เพิ่มมูลค่าขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งทำก็ยิ่งได้ ยิ่งสำเร็จ ยิ่งรวย จึงไม่ค่อยห่วงในเรื่องนี้มากครับ และก็ไม่ต้องไปเสริมดวงด้านนี้ มันก็ดีของมันอยู่แล้วครับ แต่อยากจะให้เสริมดวงด้านการงานมากกว่า เพราะยังมีปัญหาบางอย่างอยู่ ที่มันอาจจะทำให้งานสะดุด ไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควร ยิ่งถ้างานสะดุดบ่อย รายได้ก็อาจจะหดหายไปด้วย ไม่ส่งผลดีอย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการเสริมดวง แก้เคล็ดให้ดวงมันดีขึ้น ก็ขอเน้นไปที่การแก้กรรม เรื่องเจ้ากรรมนายเวรเป็นหลักครับ เพราะระยะนี้เจ้ากรรมนายเวรแรง มักคอยเล่นงานจ้องขัดขวาง โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงาน ทำกิจการ หรือว่าการค้า ก็แนะนำครับ ให้ไปทำบุญถวายสังฆทาน ปล่อยชีวิตสัตว์ หรืองดทานเนื้อสัตว์ไปสักเจ็ดวันก็ยิ่งดีครับ ก็จะช่วยลดทอนกรรมเก่า และเจ้ากรรมนายเวร ให้อโหสิกรรมต่อกัน เลิกแล้วต่อกัน ชีวิตจะได้เจริญรุ่งเรืองตามที่มันควรจะเป็นครับ โดยไม่มีอะไรมาขัดขวาง มารังควานอีกต่อไปครับ ท้ายนี้ถ้าใครอยากจะดูดวงส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นดวงกำเนิด โชคชะตา วาสนา พื้นดวงการงาน พื้นดวงธุรกิจ งานไหนที่เหมาะกับคุณ อาชีพไหนที่ทำแล้วถูกโฉลก ก็สามารถมาปรึกษาส่วนตัว มาดูดวงกันได้ครับ รวมไปถึงเรื่องการเงิน การงาน โชคลาภ ความรัก สุขภาพ และเรื่องฤกษ์ยาม ฤกษ์มงคล อย่างฤกษ์เปิดร้าน ขึ้นบ้านใหม่ หรือว่าใครจะออกรถใหม่ รวมถึงเรื่องการเสริมดวง สะเดาะเคราะห์ ต่อชะตา และเรื่องอื่นๆที่คุณอยากรู้ หากคุณมีคำถาม อยากรู้ในเรื่องของอนาคต ในเรื่องของดวงชะตาของคุณ ว่าจะเป็นยังไง มีพื้นดวงแบบไหน ก็ลองมาปรึกษากันได้ครับ โดยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ แล้วทักมาปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผมได้โดยตรงครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ